สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนค่ะมื้อนี้บ่ฝนแสดงกับสิพามาเลาะท่งคือเก่าเด้อค่ะกับหัวสิได้สิมันอิหยังหน่อยเนาะ
ครับผม
ก็สิเป็น
สมานปลาขอนหรือว่ากบไงหรือว่ากบต้มเนาะ
แม่น จ้ะ
เรียกรุ่นปลาฝนสาวเดือนครับผม พอกบตัวแหลกแหกมันครับผม นี่โอ้โหเลยไอ้เพื่องไงบ่ คือสิไงเด้โอ้
อุ้ย
โอ้โถ
อิหยังล่ะ
กบเถา
อุ้ยเนมเพิ่นหมดตื่นตื่นเด้อจ้ะนี่
โอ้โถน้อง
เอาเร็วเร็วเร็วหัวเมื่อแล้ว
กบเถาครับผม
ปาบ
โอ
อุ้
้
ย
ยแม่ง
อู้
โอ้
นี่
โถ โอ
เฮ้ยอันเหี่ยว้แตกเลย
เราเลื่อนในกบเถา
โอ
โอ้ใหญ่แห้งคัก
โอ้
โอ้
นี่ตัวเล็กแหงหมาเด้อจ้ะนี่
ตัวแรกแห่งมันเสาเดือนครับผม
นี่ มาแล้ว
อยู่กับปลาขอดเลยเนาะแต่ว่าน้ำท่านบวกเนาะนี่ปลาเต็มเลยครับผม
แม่น
หมนาเสือเลย
โอ้มานั่งอยู่จ้ะ
โอ้ใหญ่แห้งคัก
ปาดติ
โอ้
อู้
ตัวหนึ่งพออมพอพัดเลยโอ้ยมาดีๆเลยเสาเดือนเลย
เหี่ยวโอ้ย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  โอ้ หมานเสย
หมานเสย
มาบักใกล้เลย
อย่างจนว่าเนาะ
เออย่างคิดว่า
ตามหาจนว่าตามหาน้ำครับผม
มาหาแรงหนาม
มาเมบอยู่นี่
มา
เคลียร์ไปหลายเติบครับผมจังพอ นี่เอาปลาน้ำหน่อยเดี๋ยวเคลียร์เบิ้งเพื่องข้างๆก่อนเนาะเบิ้งกบก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
กบก่อนครับผมแล้วก็คอยแล้วปลา เคลียร์หาแบบนี้ด้วยครับผม
แม่ตามขอบน้ำไป
ขอบน้ำไต่ฟางเนาะไต่เฟือง สอเลื่อนพอครบแล้วครับผม
ต้องมายัง
ตัวไปไง
บ่ดี
โอ้ยอย่างแค่ลม
รู้จ๋าจ๋า
โอ้ ไงเติมจับอยู่แล้วนี่
มื่นตาแล้วนี่ กบหมอบเด้อจ้ะ กบหมอบกบหมอบ
ตรงนี้อีกละห้อยตีนเขามีต้องห้อยตีนยังไงเด้
กันบ่
เอาถุงมาใส่ก่อน เดี๋ยวพอครูบท่านเด้ โอ้ยมาเบิ่งขอนนี้ครับผม น้ำเหลือนี่น้อยโอ้หลายแห้ง หลายแห้งเลย พูดครับผมเต็มเลย ยุบยับยุบยับเลย โอ้ยยังว่าว หลายสัก ตะขอน เอาเดี๋ยวศีรษะเอาด้วยครับผมเนื้อหนามนิดหน่อย หลายแห้งดี
สุดยอดเลยจ้ะป้า
หลายแห้งครับ
ยังไป ยังไปยังมามาขอป้าป่ะ เห็นจ้ะ
เอาตักไปถุงน้ำด้วยเพื่อน
เก็บเก็บเก็บ รุดไปเหรอ
ผู้ใส่ดี เครื่องดีๆกว่า
จ่าในเมื่อชั่วโมง โอ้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 บ่ได้
เอาถุงมาใส่น้ำ
นี่เปิดถุง เอา จับใส่ เพราะว่าบ่เอาอันนั้นขันบ่ได้เอาสวิงมา
น้ำถม
เดี๋ยวให้อ้ายจับปลาก่อนเนาะ แล้วจังค่อยมันแห้งจังค่อยจับทีเดียว จับมาอ้าย เออ
หันน้ำด้วย จับน้ำด้วย เต็มเลย โอ้เต็มเลย โอ้ขาตั้งกล่องดัดแปลงด้วยครับผม
ไทยเบิ่ง
เลื่อนจับปลานะปรากฏที่ซาขึ้น เก็บตัวจวด โอ้เสียบเลยป่ะ จับน้ำจับจับจับ มัน
ใส่แต่บนนั้นพ่อ
เหี้ย
จับเลยวะ โอ้ได้หลายเลย
หลุมขึ้นเลย
จับเลย จับเลย มา เอาเลยจับ เอาสิไปเครื่องเลยจับมันน้ำมาแน่จักหน่อย
แห้งแล้วครับผม โอ้หลายคัก ไปแฮะยุบเย็บยุบเย็บเลยครับผม เดินกำในขี้ต้มครับเด้อเพราะว่าเพิ่นดูดแถแล้วเนาะ อุ้ยหลายคักดี
โอ้พอดีปล่อยเลยเดี๋ยว
โอ้โหเดี่ยวท่านไปใส่อยู่
ปากนี่
ใส่แฮะ
เบิ่งโอ้ ดีแฮะ นี่ดูดติ่ม แม่งยัง
ปู ต้องกวาดต้มขึ้นด้วยกันแล้วเนาะเพราะว่ามันดูดต้มอยู่อุ้ยหลายแห่งนี้
นี่
อู้ย
ตัวใหญ่เถอะ
เต็มเลย นี่เอาทั้งปีก่อนเถอะเด้อ ปีก่อนไปทั้งปีก่อน เต็มตา เบิ่งตากล่องนี้เด้อนี่คือหมู่บ้านบ่ชัด
ตัวนี้หรอ
มีบ่ กำแต่มองเดียวก็
อู้หลายแฮงที่เอาไปหอดรถตัวนี้
รถก็อยู่ยังใกล้เลยบัดนี้
ย่างหาไปดูอันแล้ว ก็สิพอเด้อจ้ะก็สิพอก็สิมานก็
นี่มองลุมมองทางนี่ใช่เดือน
จนว่า นะเอาไป
หญ้านี่ออกไหมเนี่ยบ้างกล่อง
นี่เหรอ อู้
ไหลคักไหลนี่ มันบ่พอคือเมื่อวานแล้วเนาะ คอนแบบแห้งเลย
เบิ่งทีละ นี่ถือว่าสุดยอดแล้วมันนี่มาพอ มาต้อง นั่นเลย ได้บางเดียวมันบางเดียวจบกบได้ตัวเดียว กบ
ตัวหนึ่ง
ท่านหาเอาปลาก่อน เนาะ
แม่น
เอาพอปลาก็เอาปลาก่อนนะคะ แต่ว่าต้มผลหลายเลย
จบกำเอาเลย
โอ้ย ผ่านบ่ได้เลย
นี่บนนี้ซุ่นบ่ได้เลยนี่ หลายแห้งนี่
ไปหมดแล้วบ่เนี่ย
งานนี้
ขึ้นไปถึงหมดแล้วบ่ โอ้ ไงที่ล่ะ โอ้ย
กำบ่ได้เลยแหละ
โอ้ยกำบ่ได้เลย ตรงนี้
จับตัวสองมือเลย หยิบจับหยิบจับเลย
โอ้นี่แม่นี่ ที่หลังเอาจ้ะ นี่ขาต่างฟองไปต่างไม่อายจับน้ำกันเผาเลย เออ สุดยอด
หลายแห้ง
ปวดขาเลย
เปลือกบ่เป็นหยังดอกมันเหี่ยวผามาเปลี่ยนอยู่ <laughs> เกือกเลย
ได้ ยื้อบนนี้ไรเนี่ย อู้เป็นวังเลยเลยบนนี้ เออพอวังป่าอู้ปุ๊บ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 ปุ๊
อืเต็มกำมือเต็มกล่องน้ำพอ
บ นั่นถึกแล้วเรียบร้อยยัง
ฮะ
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยบ่ เดี๋ยวขออนุญาต ระบบภาพกลับคืนมาแล้วครับผม คือเมื่อวานพอชัดโอ้ยตัดกบทิ้งไปทั้งสองตัว สองแต่ เด้อพี่น้องมาจับปลาขอนในเสาเดือนเด้อ หลายโพด
หลายแล้ว นี่ไงจับถึงทีละสามทีละสี่ อุ้ย
กรอบอีกแล้วอู้เต็มกล่องอีกแล้วพอ
บ่เห็นอ่ะ บ่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย บ่แม่นหยังเลยนี่เมื่อยขา เดี๋ยว อ้าวสิ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยมึงเนี่ย
เต็มกำมือ
ป่า หลุดออกไปหมด ปลาในถุงเขาออกบ่ บ่นะ
บ่ ต้องไปเทใส่แพร่กับล้างต้มออกก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้มล้าง
จัก ข้าวสิก็ถือต้มแน่ล่ะ
ยื้อหลายคัก
ยืด เต็มเลยมันลายสิเอาดีกว่าปลาลายปลาเนี่ย
ต้มร้อยมาใส่กล่องแล้วบ่จักแน่มึงเนี่ย
บ่ โอ้โห บ่ได้เอาแนวหยังมาเลย แนวซอยนี่ ตัววิ่งก็บ่ได้เอามา มาแต่
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเห็นปลาขอนเนาะ
แม่นจ้ะ
ตั้งใจมาหากบพี่น้อง
คือว่าแล้วมันต้อง แบกตรงแรงตรงแรงก็ หลายอย่างเนาะ เอออู้ สาวอะไรไปปลาอะไรปลาทั้งหมดเอาหนามาจากทางไหนวะ
แนะนำให้ผมกับ สาวอีกบ่กวาดไปหุ่นแล้วก็สาวอีกบ่ได้อีกคู่ข้านั่นอีกบ่เทใส่ถังบ่ อู้น้ำไหลแฮง
หนามาจากไหน
ต้มนี่แหละซื้อหมอก
เอาปลาที่ถุงก่อนจ้ะจะออก
สาวอีกจังหน่อยครับผม อุ้ยจับไปสองมือเลยบาด เดี๋ยวก็สามือนั่นอีกจังหน่อย
ได้มาอีกเลย
พอจับมาอีก หลายแห่งดี
สาวเอาไง
เต็มกล่องก่อนนะ
มีอยู่ เต็มอยู่
เดี๋ยวเช็คระบบผักไปเลยครับผม
เอาไปใกล้ๆก็ได้
เดี๋ยวซอยเสาเดือนก่อนเด้อพี่น้องบ้านนี้ อ๋อถังมานั่งมาเอานี้เลยได้ เต็มกำมือ หลายตัวโทเลย
โอ้ย ปลา ปลาประเด็นก็ถือกระปะ
กำมือได้ก็มีแต่ปลาเลย ตัวใหญ่แห้งแน่เลยเว้ย มีถังใส่ตรง หลายเนี่ยครับ หลายแห่งเลย
โอ้ย
หมายถึงว่าเพิ่นกำลังขอนแห้งๆ แล้ว
เป็นอันนั้นเนี่ยเนาะ
กองเลย
เป็นกอง
ทับกันอยู่เลยที นี่ครับผม ปลาหลายแฮง เห็นไหม
นั่นมีคนบ่
เต็มกำมือ
หลายแฮง
หลายแฮงอีก มีกองครับ
โอ้ ก็พอโดดไป
หลายแฮงจับหมด เต็มตา
โอ้ย ตกใจหมดเลย
เต็มขุมตาเลย
โอ้ย รูก็รูก็
หลายแฮงแท้ จับไปได้ก็ถือปลาไป
ในงานหนาหลายกันนะ ติดกับทีละกำเลย
ทีละสองมือเลย
หาหมองปอนดากนั่ง ปอดเดียว
เข่งไง จับเอาได้ก็ถือเลย มีแต่ปลาเลย เออ ปาด เข่งไงก็มี
นี่
ไงเลย
เขาอยาก
เต็มหนาอีกแล้วนะ
นี่เต็มหน้า คือลิง
คือลิง
หือ
เดือนนี่คือลิงเลย
คือลิงไง แห้งแต่ตากแดดนับมือเฮ้ยบ่อยากเว้าเลยคือลิง
เออหลายแห่งพูด จุเยียจุเยียเลย แต่บางทีพันเมิดอยู่
บ่ได้นั่งจับยังม่วนเลยบัดนี้คน
คือปลาเค็งใหญ่กับนี่เลย นี่ตัวใหญ่เลย
บังบอนบังหมวกเจ้าของ
จับได้ก็ถึงที่ป่าเลย ไง
ระบบภาพไปจะได้กะ เบิ่งกันเอาตัวพี่น้อง ชัดบ่ชัดบ่ เนาะ อันนั้น อันนี้ได้เนาะ ให้รถเนาะคือสิม่วนแฮงเลย
อุ้ย กับมือเลย
จับปลาก่อน มาจับปลาสะ
เออหลายแห่งครับ
โอ้ยมันเป็นปลา
เอ อ
เอาด้วยเอา
เป็นถังจีน้อยนี่แหละ เออโว้ย เศร้าได้ลุยแต่ป่าหมดเลย
มาหมุนหนีเชื่อหมุนสะท้อนแสงบ่ หลายหมุนเสียบหมุนเสียบหมุนเสียบ โอ้ยบ่หมดจะเถื่องจับปลาจังเลย เนี่ย โอ้ยมันดูสมเนาะ โอ๊ยไปปักมือ
หลายแห้งจนจับหูหมดเลย โอ้ยยังบ่หมดเลยครับผมพี่น้อง หลายคักเบิ่งเต็มถุงแยงเลย ไปหอดรถบ่ล่ะถุง
ถ้าละถุงกบค่ะ
อุ้ยคือจังใด รถไปอยู่ใกล้น้ำ ย่างไปรถก่อนบ่เฮา คือจังใด หลายคักครับผม กลับมาหอดรถแล้วครับผม
จ้ะโอ้ยเกย เมื่อย
ครับผมหิวมากเกือบบ่รอดพี่น้องเบิ่งครับผมเกือบเต็มถังสีเลย อุ้ยตัวงาม
ได้กบสองตัวเขาแต่ว่าหาป่าเขาแต่จับป่าอยู่จ้ะ
แม่นได้กบสองตัว
บ่ได้หากบซ้ำ
แต่ได้กบใหญ่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อให้พี่น้องถ้าเอาอีหลีเนี่ยมันหลายแห้งมันหล่นถังหมดแล้วเนาะแต่จับบ่หมดครับผม
แม่นค่ะ โอ้ยจะได้สิเป็นลม
เอามือหลังก่อนเนาะเขาไปจับอีกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะเดือนพักกินข้าวก่อนครับผม
จ้ะ
เอาเขากันยังมาจะเดือน
ปลาค่ะ
ปลาทอดครับผมนี่
ปลาทอดกับป่นปลา
หลังจากที่เราปล่อยลงสาแล้วก็
ตัวนี้
ตัวที่เพิ่นบ่หายใจเนาะ
ตัวนี้เป็นตาย
<laughs> ตัวที่เพิ่นบ่หายใจแล้วมาทอดครับผม นี่ก็ใช้เดือนคัดแยกออกเนาะ
จ้ะ
ตัวตายกับตัวนี้
ไปแช่น้ำไว้
ลาพี่ละน้องแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กบเด้อจ้ะกบสองตัว
กบสองตัวกบใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อู้ใหญ่ขนาด ผ่านสองอย่างครับผม เจาะ